แป๊บนึง อ้าวแล้วปิดไอ้ประตูหลังบ้านยังยุงเข้า
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเก่งและดีได้กว่าเมื่อวานนี้แน่นอนนะครับเพราะเพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถนะครับสติที่เพื่อนๆมีเมื่อวาน นะครับ วันนี้เรามีสติเพิ่มนะครับเรามีปัญญาเพิ่ม ก็เราก้าวหน้าขึ้นในแต่ละวันนะครับยินดีกับเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มี FC น่ารักมากนะครับได้ขอหุ้นตราเพชรเข้ามานะครับว่า เพื่อนๆนะครับ จะเป็นเพชรหรือจะเป็นเพชรเม็ดงามนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้สายตาที่ประกอบด้วยสติปัญญาในจิตในใจของเราค้นคว้าหานะครับหุ้นที่เป็นเพชรนะครับใน โคลนตมหรือในตลาดหลักทรัพย์หรือใน โลกนี้นะครับที่ว่าไม่ว่าจะเป็นหุ้นอเมริกานะครับหุ้นจีนหุ้นอินเดียเวียดนามหุ้นไทยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเรานะครับสามารถที่จะมีความรู้เรื่องการอ่านงบการเงินหรือปัจจัยพื้นฐานหรือไม่นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับดู Financial นะครับเรื่องของงบการเงินเป็นนะครับสามารถที่จะไปค้นคว้าหาความรู้นะครับ ประเมินหุ้นนะครับด้วยปัจจัยพื้นฐานนะครับถ้าปัจจัยพื้นฐานดีนะครับเราก็อาจจะนะครับค้นคว้าหาปัจจัยเชิงคุณภาพต่อนะครับแต่ถ้าปัจจัยพื้นฐานมันดูไม่ดีแล้วนะครับเราไม่ต้องไปถามหาคุณภาพมันขาดคุณภาพตั้งแต่นี้แล้วนะครับเราเพียงแต่ว่ามีสายตานะครับวินิจฉัยตัดสินให้เป็นนะครับเราเลือกด้วยตนเองนะครับเรามีสติปัญญาอาศัยองค์ความรู้นะครับที่ศึกษามา เรามาดูนะครับผลิตภัณฑ์ตราเพชรกันนะครับว่า เขานะเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเปิดเว็บไซต์ของ settrade.com นะครับแล้วเราดูไปพร้อมๆกันเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆในฐานะที่เป็นเพื่อน ร่วมโลกนักลงทุนด้วยกันเนี่ยเราก็นะครับ ติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะครับดูไปพร้อมๆกันมันมีตัวเลขที่เรานะครับดูนะครับเพื่อ ประกอบการพิจารณานะครับอย่างเราดูนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะอ่านดูแต่ละบรรทัดนะครับที่เขานำเสนอนะครับเขาอยู่ในหมวดไหนอะไรเป็นยังไงนะครับอย่างในช่วง ที่เกิดแผ่นดินไหวนะครับถัดจากนั้นนะครับพวกวัสดุก่อสร้างเนี่ยโรงงานของเขาได้รับผลกระทบไหมอย่างนี้นะครับ ถล่มทลายหรือไม่โรงงานอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไปดูว่ามันมีปัญหาชั่วคราวหรือปัญหาถาวรหรือไม่นะครับแล้วก็เราก็ดูในส่วนของแง่ร้ายเสร็จแล้วเราก็มองในแง่ดีนะครับทั้งดีทั้งร้ายในแง่ดีก็ถ้าเขาอยู่รอดปลอดภัยดีนะครับเราก็จะมาดูว่าอ๋อนะครับวัสดุก่อสร้างหลังจากที่เกิดนะครับปัญหาแผ่นดินไหวต้องก่อสร้างโน่นนี่นั่นนะครับเขาจะรับนะครับผล จากการที่ขายวัสดุก่อสร้างได้มากหรือไม่อย่างเงี้ยเราก็ไปพิจารณาต่อนะครับราคาพาก็โอเคเลยนะครับเขาจ่ายปันผลนะครับไม่ต่ำกว่า50%อย่างเงี้ยเขาเข้ามาตั้งแต่ปี48นะครับ68นะครับ29พฤศจิกายนนะครับ เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ พิจารณาว่าอ๋อนะครับอยู่ในตลาดมา20ปีแล้วดูที่ว่าดูย้อนหลังไป5ปี10ปี20ปีเขาจ่ายปันผลตามที่ได้ประกาศไว้ไหมนะครับตามที่พูดไว้ไหมถ้าพูดได้ทำได้ผู้บริหารนะครับสร้างเครดิตให้กับ ตัวของท่านเองแล้วก็ตัวของบริษัทนะครับมีความน่าเชื่อถือแต่ถ้า พูดแล้วทำไม่ได้นะครับประกาศไปแล้วทำไม่ได้นะครับ อันนั้นก็เราก็มองว่าผู้บริหารขาดความน่าเชื่อถือนะครับเราก็ ทำได้เพียงเดียวก็คือเราเว้นบริษัทนั้นไปซะ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับการลงทุนในหุ้นดูไม่กี่ตัวเราก็ดูแค่นี้นะครับถ้ามันไม่ผ่านเกณฑ์นะครับมีเป็นพันบริษัทเราก็ตัดออกไปทีละบริษัทแค่นั้นเองนะครับถามว่าบริษัทที่ขาดทุนเนี่ย เขาประกาศไว้ว่าสมมตินะครับ จ่ายปันผลไม่ต่ำกว่า40%นะอย่างเงี้ยแต่ขาดทุนในแต่ละปีแต่ละปี ประกาศไว้ทำเพื่ออะไรนะครับไม่ต่ำกว่า40%จะปันผล นะครับถ้าสร้างผลขาดทุนให้เกิดขึ้นกับบริษัทเนี่ยแสดงว่าเขาประกาศไปแล้วทำไม่ได้อย่างที่พูดนะครับ หมายความว่าถ้านะครับ ประกาศแล้วทำได้หมายความว่าสร้างกำไรแล้วก็จ่ายปันผลไม่ต่ำกว่า40%อย่างเงี้ยแต่ทำบริษัทให้ขาดทุนในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยแสดงว่าเขาประกาศไปแล้วนะครับพูดไม่ได้ทำไม่ได้นะครับอันนี้นะเป็นหน้าที่ของ พวกเราเองนะครับถ้าเห็นบริษัทไหนขาดทุนติดต่อกันหลายปีแล้วก็มีประกาศนโยบายการจ่ายปันผลอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ต้องดูแล้วว่าเขาดิสเครดิตตัวเองนะครับขาดความน่าเชื่อถือนะครับผู้บริหารไม่ได้เก่งไม่ได้ถนัดไม่ได้ อย่างที่พูดคุยไว้เลยอย่างเงี้ยเราก็ ไม่ต้องไปลงทุนในบริษัทเหล่านั้นหรือถ้าจะลงทุนก็เป็นแค่พอร์ตเมานะครับพอร์ตเก็งกำไรพอร์ตพนันเท่านั้นเองพอร์ตเดิมพันนะครับเอาชีวิต ไปวางไว้บนเขียงนะครับเราจะเชือดเราจะกินเงินคนอื่นหรือคนอื่นจะกินเงินเราแค่นั้นเองนะครับเพราะว่ามันก็ เรื่องการซื้อหาเครือข่ายถ้าเป็นแนวไอเดียเรื่องของการ เป็นพอร์ตเมาพอร์ตพนันหรือพอร์ตเก็งกำไรเป็นแค่การเชือดเฉือนเงินของนักลงทุนด้วยกันเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าลงทุนในหุ้นปันผลนะครับสายปันผลอย่างเพื่อนๆที่ขอหุ้น DRT เข้ามาบอกว่าเป็นสายปันผลอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ไม่ได้กินเงินของ เพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันนะครับ อันนี้บริษัทเขาทำกำไรแล้วก็เอากำไรนะมาจ่ายปันผลเห็นไหมครับเอากำไรมาจ่ายปันผลเนี่ยนะครับ ถ้าเอากำไรมาจ่ายปันผลนะครับ NPM นะครับ Net Profit Margin นะ NPM นะครับถ้าเอากำไรสุทธินะมาจ่ายปันผลนะครับหรือ Net Income นะครับเอามาจ่ายปันผลอย่างเงี้ยเราไม่ได้กินเงินนักลงทุนด้วยกันนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นไอเดียนะครับเป็นไอเดียของเจ้าของธุรกิจจริงๆนะครับเพราะว่าเจ้าของธุรกิจทำธุรกิจก็หวังผลกำไร ที่เกิดจากปันผลหรือว่าบริษัทเติบโตขึ้นนะครับมีจ่ายปันผลนะครับเราทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดร้านกาแฟอะไรต่างๆเราก็ต้องการผลกำไรมาเพิ่มพูนให้กับ ตัวเองแล้วก็บริษัทแล้วก็ครอบครัวเพื่อใช้จ่ายนะครับใช้เงินใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขนะครับ ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นเงินที่เราหาได้มา มันจ่ายไปอย่างเงี้ยจ่ายไปก็จ่ายไปด้วยความสุขใจให้กับพนักงานเขาก็เอาไปเลี้ยงดูพ่อแม่ของเขาครอบครัวของเขาไปส่งลูกเขาเรียนอะไรต่างๆนี่นะครับเราได้ปันผลมารับกำไรจากบริษัทนะครับที่เราลงทุนไปด้วยจิตวิญญาณของความเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับซื้อส่วนหนึ่งเราก็เป็นเจ้าของธุรกิจนั้นส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเน้นปัจจัยพื้นฐานดีนะครับเราก็นะครับมีเวลาใช้เงินใช้ชีวิตอย่างเงี้ยนะครับ mindset ของการ พนันกับ การเป็นนักลงทุนนะเพื่อนๆก็นะครับฟังหลายๆนะครับหลายๆครั้งหลายๆหนเพื่อนๆก็ซึมซับด้วยจิตวิญญาณของตัวเองอยู่แล้วนะครับต่อไปเรามาดูในส่วนของ Fact Sheet ลักษณะของธุรกิจแบบย่อๆของผลิตภัณฑ์ตราเพชรเนี่ยนะครับหรือ DRT เนี่ยเขาทำอะไรนะครับเพื่อนๆก็ดูนะครับง่ายๆเลยเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายนะครับผลิตภัณฑ์หลังคาเห็นไหมครับแผ่นผนังและฝ้านะครับไม้สังเคราะห์นะครับรวมทั้งสินค้าประกอบการติดตั้งหลังคาและสินค้าโครงสร้างของบ้านนะครับพร้อมให้บริการถอดแบบและติดตั้งหลังคาภายใต้เครื่องหมายการค้าตราเพชร นะครับตราหลังคาตราอดามัสตราเจรไนอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่ในตลาดนะครับวางขายคราวนี้ก็ เราจะมาดูนะครับว่าถ้าเราวิเคราะห์ในส่วนของ ตัว fact sheet นะครับเราก็จะมาดูย่อๆนะครับลักษณะธุรกิจเราก็ต้องตรวจสอบว่าโอเคนะครับเขาเข้ามาเรารู้แล้วใช่ไหมครับเขาตั้งอยู่ที่ไหนนะครับสระบุรีอำเภอเมืองอย่างนี้นะครับเขา ราคาพาเท่าไหร่นะครับจาก5บาทนะครับลงมา แตกพาไปเหลือ1บาทนะครับพา1บาทนี่ก็โอเคเลยนะครับในส่วนของพา1บาทก็นะครับ IPO นะครับ1บาทกว่าๆนะครับ 1.5 ก็แล้วกันนะครับง่ายๆนะครับอาจจะเกินไปสัก30ก็ 1.55 นะครับ 1.56 ประมาณนี้นะครับ 1.56 นะครับสตางค์ตอนนี้ราคาบนกระดานเทรดอยู่ที่6บาท10นะครับก็ถือว่าผู้บริหารนะครับสร้างความเติบโตหรือผลตอบแทนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปันผลแล้วก็การเติบโตของบริษัทนะครับมาได้โอเคเลยทีเดียวนะครับคราวนี้นะครับเพื่อนๆเราดูในส่วนตรงจุดนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะพิจารณาเรื่องของราคาว่ามี MOS อยู่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับในส่วนนี้เราก็จะไปดูในส่วนของงบดุลกันต่อไปว่านะครับสุขภาพนะครับหรือนะครับ ธุรกิจตัวนี้นะครับมีฐานะทางการเงินนะครับที่แข็งแกร่งหรืออ่อนแอหรือเป็นประการใดนะครับเราไปดูงบดุลกันเลยนะครับ เพื่อนๆดึงลงไปดูข้างล่างนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับในส่วนของงบดุลนะครับเราดู CR นะครับ ถ้าเป็นธุรกิจที่มีเจ้าหนี้การค้านะครับCR นะครับอย่างปกตินะครับถ้าพอร์ตนะครับ VI เชิงรับนะครับ VI เชิงรุกเราต้องการ CR ที่ 1.5 ขึ้นไปนะครับถ้า VI เชิงรุกถ้า VI เชิงรับก็สัก 2 เท่าขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับสภาพคล่องนะครับ 1.5 นะครับถึง 2 เท่าขึ้นไปนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1.5 นะครับเข้าเกณฑ์ VI เชิงรุกละ 1 ส่วน VI เชิงรับนะเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูเจ้าหนี้การค้าว่าเขามีเจ้าหนี้การค้าเยอะไหมแล้วก็หนี้สินน้อยไหมนะครับหนี้สินเนี่ยถ้าเราเทียบกับนะครับสภาพคล่องเนี่ยครับก็คือนะครับสภาพคล่องดีกว่าถึง 3 เท่าเลยทีเดียวนะครับอันนี้หนี้สินต่ำกว่า1นะครับผู้บริหารนี่รอบคอบมากนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวมานะครับอยู่ในตลาดมา 20 ปีอยู่นอกตลาดอีกเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับผู้บริหารค่อนข้างจะมีความรอบคอบเลยทีเดียวนะครับคราวนี้ในส่วนของวงจรเงินสดนะครับวงจรเงินสดเก็บหนี้นะครับเก็บหนี้ได้ช้ากว่าเอาไปชำระเจ้าหนี้การค้านะครับ1:3 หรือ 1:2 ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือถ้ามันเป็นเจ้าหนี้การค้าน้อยนะครับเราดูในส่วนของหนี้น้อยนะครับแล้วก็สภาพคล่องนะครับเอาตัวรอดได้ไหมนะครับ อันเนี้ยนะครับกว่าเราจะเก็บหนี้ได้เดือนกว่าอย่างเงี้ยแต่เราต้องเอาไปจ่ายเนี่ยนะประมาณครึ่งเดือนนะครับก็หมายความว่านะครับเราจะต้องมีทุนสำรองภายในใช้จ่ายภายในบริษัทเนี่ยอย่างน้อยๆก็ 1 เดือนถึง 6 เดือนอย่างเงี้ยนะครับหรือกี่ปีอย่างเงี้ยอันนี้ก็อยู่ที่ว่านะครับเงินสดนะที่จะจ่าย รายจ่ายที่คงที่รายจ่ายไม่คงที่อะไรต่างๆนะอันนี้ก็อยู่ที่ผู้บริหารว่าขนาดไหนนะครับตัวเลขนะครับวงจรเงินสดก็จะ เยอะไปนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือตามลักษณะธุรกิจอันนี้เพื่อนๆต้องไปเทียบกับลักษณะธุรกิจอื่นๆด้วยนะครับ วงจรเงินสดเนี่ยนะครับเงินสดถ้าเข้ามาสู่บริษัทได้ไหวนะครับเงินทุนหมุนเวียนก็โอเคมันก็จะทำให้สภาพคล่องเนี่ย เยี่ยมเลยนะครับอันนี้ก็ประมาณ3เดือนนะครับ ฉะนั้นแล้ว 1.51 กับนี่ 0.51 เนี่ยอันนี้ก็มองแล้วก็คือเอาอยู่นะครับ3ต่อ1โดยประมาณนะครับเราดูในส่วนของงบกระแสเงินสด ทำธุรกิจแล้วมีกำไรหรือไม่เราดูตรงนี้นะครับบรรทัดแรกนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ อย่างเงี้ยถ้าไปเปรียบเทียบกันนะครับ20 ปีหรือ 10 ปีย้อนหลังเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องดูว่ามันเป็นยังไงนะครับอันนี้คือไม่มีติดลบเลยนะครับอันนี้รอยต่อระหว่างโควิดเนี่ยก็ยังไม่ติดลบนะครับ63 64นะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วคราวนี้ในส่วนของกิจกรรมการลงทุนถ้าเป็นลบเนี่ยโอเคดีนะครับ เครื่องจักรอุปกรณ์นะครับ ซ่อมบำรุงอะไรต่างๆนะครับในส่วนของกิจกรรมการจัดหาเงินถ้าเป็นลบเนี่ยดีก็คือใช้หนี้แล้วก็จ่ายปันผลนะครับอันนี้ก็คือ ให้เพื่อนๆนะครับดูข้อมูลตรงนี้เราไปดูเจ้าหนี้การค้านิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะได้มีความสบายใจนะครับว่ามันมีเจ้าหนี้การค้าทำให้อัตราส่วนหนี้สินเนี่ยลดลงไปเยอะได้มากน้อยขนาดไหน นะครับเจ้าหนี้การค้าดูตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือในแต่ละปีนะครับเห็นไหมครับ367 ล้านคราวนี้หนี้สินรวมนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับเห็นไหมครับ 1,339 ล้านถ้าเราเอา300เนี่ยออกไปนะครับ เราเหลือไว้สักเห็นไหมครับหนี้สัก 1,000 ล้านอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆลองดูว่าถ้าหนี้ระดับ 1,000 ล้านเนี่ยกับส่วนของผู้ถือหุ้น 2,600 ล้านเนี่ย มันต่ำกว่า 0.51 ที่เมื่อตะกี้ไปเยอะเลยนะครับก็ตรงนี้ก็ทำให้ในส่วนของ CR หรือสภาพคล่องทางการเงินเนี่ยมันก็ดูดีขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าหนี้สินหมุนเวียนอยู่ที่ 1,000 ล้านเห็นไหมครับถ้าหากออกไป300 ล้านเหลือ700 ล้านอันนี้มันเห็นไหมครับมันก็เกิน2เท่าอย่างนี้นะครับเราพิจารณาจากตรงนี้ ก็เราดูในส่วนของงบการเงิน5ปีกันบ้างนะครับเพื่อนๆยอดเยี่ยมมากเลยนะครับว่า เวลาเราดูหุ้นสายปันผลเนี่ยนะครับที่เพื่อนๆชื่นชอบเนี่ยนะครับมันก็อย่างน้อยๆเพื่อนๆก็คัดกรองมานะครับ1ชั้นละนะครับผมอีก1ชั้นนะครับขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วก็ท่านก็เอาไปพิจารณาเพิ่มเติมอีก1ชั้นนะครับมันก็จะกลายเป็น 2-3 ชั้นละนะครับถ้าเพื่อนที่ FC ขอเข้ามาบอกว่าเป็นหุ้นสายปันผลเนี่ยแสดงก็ได้รับการคัดกรองจากเพื่อนๆท่านนั้นอย่างน้อย1รอบละอย่างนี้นะครับเรามาดูในส่วนของ รายได้รวมนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ 4,800 5,000 นะครับ 5,000 อันนี้ก็คือรายได้ค่อนข้างเสถียรนะครับค่อนข้างเสถียรเพราะในกลุ่มของวัสดุก่อสร้างพวกวัสดุต่างๆเหล่านี้นะครับก็คู่แข่งก็เยอะนะครับแต่ว่ามีความแข็งแกร่งไหมอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องดูว่ากำไรเขาเป็นยังไงบ้างเขารักษาฐานลูกค้าเดิมนะครับแล้วก็ลูกค้าใหม่เป็นยังไงพึงพอใจไหมอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เพื่อนๆดูแล้วนะครับก็เรื่องของกำไรสุทธิอยู่ระดับ 500-600 ล้านนะครับส่วนของ กำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับก็ประมาณ60 สตางค์ถึง70 สตางค์ต่อหุ้นอย่างนี้นะครับถ้าเราคำนวณจากณราคานะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็ต้องดูนะครับว่าโอเคนะครับสมน้ำสมเนื้อนะครับ เพื่อนๆพึงพอใจหรือไม่อย่างไรนะครับ ทำไมถึงบอกว่าเป็นสายปันผลเพราะว่านะครับเขาเน้นจ่ายปันผลจริงๆนะครับอันนี้เราดูในส่วนของ กำไรนะครับรายได้เสถียรนะครับมองแล้วไม่โตนะครับมองแล้วไม่โตแต่ว่าคงที่เสถียรนะครับอาจจะมีโผล่บ้างแต่ว่าในส่วนของกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ประมาณ 60-70 สตางค์ต่อหุ้นนะครับในส่วนของความรู้ความสามารถของผู้บริหารนะครับ ROE สร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นนี่โอ้โหโคตรสวยเลยนะครับก็คือ ROE เนี่ยคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าถ้า 15% ต่อปีขึ้นไปเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับเป็นธุรกิจที่ดีมากเลยนะครับตัวนี้เกินที่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกไว้ซะอีกนะครับถ้าใครนะครับอ่านหนังสือเรียนบัญชีกับ วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ อันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะ ไปดูได้นะครับคุณชัชวนันท์นะครับแปลไว้นะครับอันนี้เป็นเนื้อหาที่โคตรยอดเยี่ยมเลยนะครับหนังสืองบการเงินนะครับถ้าใครเรียนบัญชีกับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับหนังสือเล่มนี้นะครับเพื่อนๆก็จะทราบนะครับอันนี้ก็โอ้นะครับถ้าหาได้ขนาดนี้นะครับแล้วเราก็ไปดูน้ำใจว่าเขามีจ่ายปันผลไหมนะครับบรรทัดสุดท้ายเนี่ยนะครับเพื่อนๆลองดูว่ามันสายปันผลจริงไหมนะครับ การจ่ายปันผลเนี่ย 5% ขึ้นไปจริงหรือไม่เพื่อนๆลองดูนะครับเติบโตขึ้นไหมอย่างเงี้ยนะครับในแต่ละปีถ้า5ปีนี่คือโตขึ้นทุกปีเลยนี่คือโคตรยอดเยี่ยมเลยนะครับแล้วที่มันโตขึ้นเนี้ยมันราคาลงมารับนะครับจากอยู่ที่8บาทเนี่ยลงมา6บาทอย่างเงี้ยนะครับถ้าใครซื้อถือลงทุนระยะยาวเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเรื่องของ อะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเราผ่านเรื่องงบการเงินแล้วก็สติปัญญาในหุ้นของตัวเองแล้วนะครับ ถ้าประเมินจากการจ่ายปันผลถือว่าเป็นหุ้นถูกนะครับ PBV นะครับต่ำกว่า 2.5 นะครับถือว่าโอเคนะครับถ้าสายปันผลนะครับ แต่ถ้าเป็น growth stock เนี่ยต่ำกว่าสัก 5 เท่าก็ต่ำกว่า 5 เท่าลงมา ถ้าเป็น growth stock ก็โอเคอยู่นะครับ ส่วนของ PE นะครับเฉลี่ย 3 ปีไม่เกิน 15 เท่านะครับ ปีล่าสุดไม่เกิน 20 นี่ก็โอเคเลยนะครับ มูลค่าหุ้นทางบัญชีเห็นไหมครับ3 บาทกว่าๆนะครับ 24 สตางค์นะครับ ราคาบนกระดานอยู่ที่6บาท10 อย่างนี้ อันนี้ก็ นะครับขอบคุณ FC ที่ได้ขอหุ้นตัวนี้เข้ามานะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ประสบความสุขความเจริญ แล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยด้วยทรัพย์ภายในและทรัพย์ภายนอกตลอดปีและตลอดไป ขอบคุณครับ